คะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับอาจารย์อุ้ยจะพูดเสมอนะครับว่าการดูดวงของเราเนี่ยนั้นอ่ะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์เนาะการดูดวงประจำสัปดาห์ก็คือจะเป็นวันพุธนี้นะครับถึงวันพุธหน้านะเราก็จะดูตามวันเดือนตามวันเกิดของทุกคนเลยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์อุ้ยจะขออนุญาตเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับดูดวงประจำสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะอาทิตย์นี้ดวงคุณเป็นยังไงบ้างหรือว่าจะโฟกัสเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์อุ้ยขออนุญาตเลือกไพ่ให้ก่อนนะฮะ โอเค โอเคเลยครับ นี่ ว้าว โอเคนะฮะนี่ โอเคครับ หน้าไพ่นะครับของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะโอเคเลยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับก็ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เรื่องของการงานนะของคนในอาทิตย์นี้นะมีอยู่2เรื่องนะที่อาจารย์จะต้องบอกสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับก็คือ1เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะในสัปดาห์นี้นะครับปริมาณงานหรือว่าความรู้สึกในการทำงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นน่ะมีความเครียดนะครับมีความวิตกกังวลนิดนึงนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์แต่ในช่วงปลายสัปดาห์ที่จะเป็นตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมีโอกาสได้รับเงินนะมีโอกาสได้รับเงินแต่แค่ตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์นี้นะครับมันอาจจะมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องของงานเข้ามาที่ตัวคุณเองนั้นน่ะไม่ได้คาดหวังหรือว่าไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะได้พบหรือว่าได้เจอปัญหาแต่อย่างน้อยนะครับในสัปดาห์นี้นะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ตั้งแต่จันทร์อังคารหน้าเนี่ยคุณมีโอกาสได้รับโชคหรือว่าได้รับเงินแล้วก็มีโอกาสได้รับโปรเจกต์บางโปรเจกต์นะครับที่ทำให้ตัวคุณเองมีเงินเข้ามานะครับในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ถามว่าอีกแค่ถ้าสมมติคนเกิดวันอาทิตย์นะมีเรื่องเครียดเนี่ยก็แค่พุธพฤหัสศุกร์นี้เท่านั้นนะแต่สัปดาห์หน้านะครับของคนที่เกิดวันอาทิตย์คุณมีโอกาสได้รับเงินได้รับโชคนะครับ แล้วก็จะมีเงินที่ทำให้ตัวคุณนั้นสามารถที่จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรสามารถเก็บได้แล้วก็สามารถใช้จ่ายได้นะในอาทิตย์หน้าจะเป็นทิศทางที่ดีของการเงินนะแต่อาทิตย์นี้อาจจะมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับงานอาจจะมีเรื่องของเกี่ยวกับการทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะสำหรับอาทิตย์นี้เอาเป็นว่าให้ใจเย็นๆละกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ ต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะเดี๋ยวเรามาดูดวงประจำสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์ดูซิว่าอาทิตย์นี้ของดวงของคนที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้าง ดวงคนที่เกิดวันจันทร์นะครับนะโอเค ดูกันเลยนะครับ เช็คหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับว้าว นี่ คนที่เกิดวันจันทร์นะฮะโอเคนะมีไพ่เหรียญไพ่ไม้เท้าขึ้นแล้วก็มีไพ่ถ้วยขึ้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับสำหรับ ของคนที่เกิดวันจันทร์เนาะต้องบอกก่อนว่าในอาทิตย์นี้คนที่เกิดวันจันทร์นะครับพุธพฤหัสศุกร์นี้โอเคมีโอกาสได้รับเงินได้รับทรัพย์นะมีทิศทางที่ดีเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์แต่เสาร์อาทิตย์นะคุณอาจจะได้ในเรื่องของงานใหม่เข้ามามีภาระใหม่เข้ามามีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาโดยที่ตัวเองอาจจะไม่ได้เตรียมตัวไว้อะว่าตัวเองจะต้องได้รับนะครับให้และอีกอย่างให้ระมัดระวังสัปดาห์หน้าจันทร์อังคารหน้าให้ระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงนะพยายามระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงนะครับอย่าพยายามโต้คารมนะกับคนที่เป็นผู้หญิงหรือว่าคนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นคนที่สนิทกันมากๆนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูดหรือบางทีเขาอาจจะมากระทบความรู้สึกเราเอาเป็นว่าในสัปดาห์หน้านั้นอาจจะมีเรื่องเครียดหรือว่าเรื่องไม่สบายใจพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะในอาทิตย์หน้าแต่อย่างน้อยนะวันจันทร์เนี่ยของอาทิตย์หน้าไปถึงอาทิตย์นี้อย่างน้อยมันยังมีเรื่องดีๆเข้ามานะในช่วงนี้โอเคได้เงินทำงานเนี่ยได้เงินมีโอกาสได้รับเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าไม่ได้เงินก็เป็นเรื่องของความเมตตานะครับหรือว่าได้รับโปรเจกต์หรือว่าอะไรที่ตัวเองชอบว่าง่ายๆอาจจะได้ของขวัญของเซอร์ไพรส์ก็ได้ในสัปดาห์นี้แต่สัปดาห์หน้าอย่างที่อาจารย์อุ้ยบอกว่าให้ระมัดระวังนะเขาจะพูดเสมอว่าดีได้แต่อย่าเหลิงนะบางทีบางคนเนี่ยดีจนลืม เอาเป็นว่าในสัปดาห์หน้าให้ระมัดระวังอาจจะมีเรื่องไม่ถูกใจเข้ามาแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะโอเคครับ ต่อเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันว่าคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์หน้านั้นดวงของคุณเป็นอย่างไรนะครับโอเค ดูนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารโอเค ว้าวสัปดาห์หน้านะครับของคนที่เกิดวันอังคารนะ นี่ โอเคนี่โอเค นี่ โอเคต้องบอกเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะในสัปดาห์หน้านี้เนาะมีเรื่องของการตัดสินใจนะพุธพฤหัสศุกร์นี้มีเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจบางทีตัวคุณเองอาจจะได้เป็นหนึ่งในส่วนที่ต้องเข้าไปร่วมการตัดสินใจแปลความหมายว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องของความเครียดนะความเครียดความวิตกกังวลนะตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์นี้นะอาจจะมีเรื่องที่ตัวคุณอาจจะต้องไปรับรู้โดยที่ตัวเราไม่ได้อยากรับรู้นะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนนะครับหรือโปรเจกต์ product อาจารย์บอกเลยว่าคุณจะต้องได้รับงานหรือว่าได้รับอะไรเข้ามาแน่นอนแต่การได้รับนั้นน่ะมันจะทำให้ตัวเรารู้สึกอึดอัด อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความอึดอัดใจในเรื่องของการทำงานเข้ามาแล้วก็ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะบางทีบางสิ่งบางอย่างแผนที่ตัวเองเซตไว้จะไม่ค่อยเป็นไปตามในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังและอีกอย่างนะคะไพ่ใบนี้นะฮะของ คนเกิดวันอังคารนะได้ไพ่5ดาบขึ้นมาแปลความหมายว่าในห่วงช่วงนี้นะ วันสัปดาห์หน้าตั้งแต่จันทร์อังคารหน้าเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่ตัวคุณเองไม่สามารถเลือกได้แต่มันจำเป็นต้องเลือกแปลความหมายอาจจะต้องละบางสิ่งเพื่อไปทำบางสิ่งนะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารหรือถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อสื่อสารงานไว้เล็งงานไว้อาจจะไม่เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะไม่สำเร็จในทุกๆอย่างมันอาจจะได้แค่บางส่วนบางโปรเจกต์บางงานเท่านั้นงานใหญ่ๆอาจจะต้องลงทุนลงแรงหน่อยอะไรที่ได้กำลังกำไรมากๆอะครับอาจจะต้องทุ่มเทมากๆหน่อยนะครับเหมือนที่อาจารย์บอกว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่คุณอาจจะต้องเป็นคนตัดสินใจเองอะว่าจะทำเอาอะไรไปเพื่ออะไรนะครับในสัปดาห์หน้าเนาะของคนที่เกิดวันอังคารแต่อย่างน้อยอะผลลัพธ์อาจจะยังไม่ได้เกิดภายใน2สัปดาห์นี้นะอาจจะต้องรอเป็นสัปดาห์ถัดๆไปนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารดวงของคุณนะครับ ก็ให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วกันเนาะแต่ยังไงคนอังคารเขาเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วนะอาจารย์ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แต่ต่อไปนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะฮะเดี๋ยวขอ เลือกไพ่ให้คนที่เกิดวันพุธก่อนนะครับมาดูดวงของคนที่เกิดวันพุธกันเป็นยังไงบ้าง ดวงของคนที่เกิดวันพุธนะดูนะครับว่าได้ไพ่อะไรบ้าง นี่ บอกเลยคนที่เกิดวันพุธเนาะ นะครับโอเคฮะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับของคนที่เกิดวันพุธนะครับโอเคดวงคนที่เกิดวันพุธนะครับในอาทิตย์นี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ตอนนี้นะครับ มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพุธแต่ว่าให้ระมัดระวังเสาร์อาทิตย์นี้นะอาจจะมีเรื่องที่ไม่ถูกจิตถูกใจตัวเองอาจจะมีเรื่องที่ตัวเองรู้สึกมันไม่สามารถควบคุมได้นะในห่วงช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างของคนที่เกิดวันพุธยังต้องรอคอยนะจันทร์อังคารหน้าก็ยังต้องรอคอยอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับคนในครอบครัวความรักด้วยนะเพราะบางทีมันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการกระทบกันในเรื่องของความรู้สึกนะสองอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการกระทบกันเกี่ยวกับเรื่องของงานเพราะงานอาจจะไม่เป็นตามสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ ในสัปดาห์นี้นะครับคนเกิดวันพุธอาจารย์อยากแนะนำนิดนึงว่าพยายามนะเขาเรียกว่าคือวันนี้เรารู้อยู่แล้วแหละว่าหน้าไพ่มันออกมามันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้การถกเถียงแต่วันนี้คนเกิดวันพุธอาจารย์แนะนำอยากให้มีสติในเรื่องของการใช้คำพูดให้ดีระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับคำพูดนะคะพยายามฟังให้เยอะๆในสัปดาห์นี้แล้วดูความต้องการนะคะเราจะได้แก้ไขปัญหาทันเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้เราพยายามไปชนถ้าชนทุกอย่างมันจะไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราคาดหวังไว้ได้นะในสัปดาห์นี้อาจารย์เลยอยากแนะนำว่าให้มีสตินะครับนะให้ค่อยๆคิดในเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งเรื่องเงินนะพยายามใจเย็นนิดนึงจะทำให้ตัวคุณนั้นนะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งซีเรียสเนาะ ต่อนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะดูซิว่าดาวพฤหัสจะบอกอะไรกับเราบ้าง นะเป็นการดูดวงโดยภาพรวมนะครับไม่ได้เจาะจงกับใครเนาะ อาจารย์อุ้ยจะย้ำเสมอนะครับเดี๋ยวดูดวงกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะฮะ ไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสนี้ว้าว นะตามที่ดูมาเนี่ยวันพฤหัสนี้อาจารย์รู้สึกว่าหน้าไพ่นี่ดูจะสดใสสุดแล้วนะ ต้องมาบอกก่อนนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ มีข่าวดีเข้ามานะครับเพราะว่าไพ่ขึ้น Empress นะ Hierophant แล้วก็เกิดขึ้น4ไม้เท้าด้วยนะครับนะแต่อย่างที่บอกนะครับในสัปดาห์นี้นะของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับก็จะเป็น พุธพฤหัสศุกร์นี้โอเคนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะให้ตัวคุณเขาเรียกว่าอะไรได้ลองทำได้ลงมือทำนะครับถึงแม้ว่าไม่อยากทำมันก็จะเป็นโอกาสที่ดีแต่อย่างน้อยอาจารย์จะบอกคนวันเกิดวันพฤหัสอย่างหนึ่งเนาะบางคนเนี่ยเขาดิ้นรนมากเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เราอยากทำแต่ไพ่ของเราวันนี้ในสัปดาห์นี้มันมีโอกาสให้เราได้ทำอาจารย์อุ้ยเลยอยากแนะนำเนี่ยให้ตัวเรานั้นน่ะตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำอย่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องรับผิดชอบอย่าไปรู้สึกว่าต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะคนเราบางคนรอโอกาสมานานบางคนเรารอนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นโอกาสของคนวันพฤหัสอาจารย์ต้องบอกว่ามันเป็นทิศทางที่ดีอย่างน้อยเนี่ยอาจารย์มองว่าในต่อไปภายภาคหน้าคุณจะชอบในสิ่งนี้นะครับนะอาจารย์ต้องบอกเลยว่าในสัปดาห์นี้นะไม่ว่าจะเป็นใครถ้าเกิดคนวันพฤหัสนะมีปัญหาเรื่องความรักนะอาจารย์มองว่าไพ่มาแนะนำให้หันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะฮะแต่การพูดคุยนั้นน่ะต้องคุยกันด้วยเหตุผลนะห้ามใช้อารมณ์และ2ห้ามขุดเรื่องเดิมๆมาคุย มันจะทำให้ตัวคุณกับแฟนนั้นน่ะสามารถที่จะพูดคุยและก็เข้าใจกันขึ้นให้มองความรักเป็นหลักนั่นเองนะครับอย่ามองปัญหาเป็นหลักเนาะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส ส่วนในเรื่องของงานอาจารย์บอกแล้วว่ามีทิศทางที่ดีแน่นอนนะครับแต่อย่าบ่นอย่ากลนอย่าด่าก็พอว่าทำไมงานมันเข้ามาช่วงนี้ไม่อยากทำไม่อยากนู่นไม่อยากนี่ไม่ได้นะต้องทำนะครับเพราะมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนอะโอเคนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าดีทีเดียวนะฮะต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ดวงของคุณนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ โอเค นะโอเคใครที่รอทยอยตั้งคำถามนะครับนะเตรียมตัวตั้งคำถามกันเข้ามาเลยนะครับเพราะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ดูดวงส่วนตัวแล้วจะได้ถามแบบคำถามกันแบบชัดๆเลยนะครับ เรามาดูดวงประจำสัปดาห์ของคนที่เกิดวันศุกร์ก่อนนะฮะโอเคนะฮะ เป็นยังไงบ้างนี่ว้าว ดวงประจำสัปดาห์นี้นะครับของคนที่เกิดวันศุกร์นะต้องบอกเลยนะครับนี่เป็นยังไงได้ Page of Pentacles นะครับ4ดาบแล้วก็The High Priestess นะฮะและราชินีพระจันทร์ของเราต้องบอกก่อนนะในสัปดาห์นี้นะตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์โอเคแหละมีโอกาสได้รับเงินได้รับงานได้รับโปรเจกต์หรือใครนะครับที่ไปลงทุนไว้นะครับในสัปดาห์นี้คุณก็ต้องรีบช้อนรีบขายอ่ะในสัปดาห์นี้เพราะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะมีเรื่องเงียบเข้ามานะแต่ในวันจันทร์วันอังคารนะอาจารย์อังคารหน้าเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนนะถ้าในเรื่องของการลงทุนหรือว่าเรื่องของการที่ตัวเองจะตัดสินใจเป็นไปได้สัปดาห์หน้าอย่าเพิ่งขยับตัวแต่สัปดาห์นี้นะครับจันทร์อังคารอังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี้ยคุณมีโอกาสได้รับเงินแน่นอนใครที่รอคอยคาดหวังไว้มีโอกาสได้รับนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้นะมันอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลเข้ามานะครับก็อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเอาเป็นว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างการทำให้เราได้หยุดคิดมันก็จะสามารถทำให้ตัวเราอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรมีกำลังกายในการที่จะเดินออกไปทำงานต่อมีเขาเรียกว่าอะไรมีพลังที่จะทำให้ตัวเองขับเคลื่อนออกไปนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยอาจารย์มองว่าอาทิตย์หน้าให้ระวังนิดนึงมันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ถูกใจตัวเองนะครับเข้ามานะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์แต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยอาจารย์จะพูดเสมอนะมีอะไรให้ทำดีกว่าไม่มีอะไรให้ทำนะเอาเป็นว่าให้กำลังใจสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยนะครับ ต่อไปคนวันเกิดสุดท้ายแล้วนะครับวันเสาร์นะครับ มาดูกันว่าไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์นั้นเป็นอย่างไรบ้างโอเควันเสาร์รอแล้วนะครับ มาดูกันนะคะไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงว้าววันเสาร์นี่ มาเลยนะครับเงินมาเลยงานมาเลยอุปสรรคมาพร้อมกัน ก็โอเคนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะต้องบอกก่อนได้ Eight of Pentacles นะครับได้ Eight of Wands แล้วก็ได้ Eight of Swords Eight หมดเลย ได้1เหรียญนะแล้วไพ่ไม้เท้าแล้วก็มาได้Eight of Swords อีกอ๋อ Page of Wands นะฮะโอเคอย่างที่บอกเลยว่าในสัปดาห์นี้เรื่องเงินของคนที่เกิดวันเสาร์คุณน่ะเรื่องเงินเรื่องงานอาจารย์ไม่ห่วงนะในสัปดาห์นี้แต่มันมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาอยู่นะเขาเรียกว่าอะไรเงินเนี่ยมันส่วนหนึ่งเงินมันคือความสุขส่วนหนึ่งของคนที่เกิดวันเสาร์แต่มันมีความทุกข์เข้ามาก็คือเรื่องงานแล้วก็เรื่องอุปสรรค อาจจะมีแฝงเรื่องความรักด้วยนะบางคนอาจจะมีแฝงเรื่องความรักเอาเป็นว่าในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันเสาร์อาจารย์ตีให้เป็น3เรื่องแล้วกันเรื่องเงินเนี่ยอาจารย์ไม่เถียงโอเคเรื่องเงินไม่เถียงแต่เรื่องงานบางทีบางอย่างตัวคุณเองอาจจะต้องได้เข้าไปรับผิดชอบและได้เข้าไปช่วยเหลือ คนอื่นเยอะหน่อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างตัวคุณเองนั้นน่ะจะต้องเป็นต้นแบบมันเลยอาจจำเป็นที่จะต้องลงทุนลงแรงนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์บางทีโปรเจกต์นี้ไม่เคยทำคุณเองก็ต้องได้ทำโปรเจกต์นี้ไม่เคยคิดตัวคุณเองก็ต้องได้คิดนะมันอาจจะเป็นห่วงที่แบบรู้สึกเหมือนยิ่งสัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าของคนที่เกิดวันเสาร์นี่เตรียมตัวเลยอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องวางแผนเข้ามาแน่นอนของคนที่เกิดวันเสาร์เอาเป็นว่าอาจารย์ให้กำลังใจคนที่เกิดวันเสาร์มากๆนะครับแต่อย่างน้อยเรื่องเงินอาจารย์ไม่ห่วงนะคุณมีโอกาสได้รับเงินได้รับโชคได้รับทรัพย์แน่นอนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะ